โอ๊ย
ขอโทษครับ คุณชื่ออะไรครับ ผมขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
คุณมิ้นนะครับ
ค่ะ
ผมเต๋อนะ
พี่เต๋อพี่มาตอนไหนเนี่ย
ก็มาก่อนที่คุณจะโดนหลอกด้วยของเล็กๆน้อยๆชิ้นนี้ไง แล้วไอ้หน้าตีนี่เป็นใครวะ นี่คุยทีเดียวหลายคนเหรอ ตลกมึงสองตัวจริงๆว่ะ อย่าตอแหลให้มันมากกว่านี้ไปเลย มึงนี่มันล่านจริงๆว่ะเฮ้ย
คำก็ล่านสองคำก็แรด พี่ไม่รู้ว่ามันกินข้าวหรือกินหญ้า ผู้ชายแบบเนี้ย ไม่สมควรเอาไปทำพันหรอก
พี่เต๋อพี่
ว่าไงจู
หนูมีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรของเธอ
นี่ไง
เป็นโควิดเหรอ
พี่จะบ้าเหรอ นี่มันที่ตรวจครรภ์ไม่ใช่ ATK
2 ขีดงั้นเหรอ
อืม
จูไปท้องใครมา
อ้าวพี่จูก็มีแค่พี่คนเดียว จะให้จูไปท้องกับใครล่ะ
พี่ไม่เชื่อล่าสุดเรามีอะไรกันก็หลายเดือนที่แล้วทำไมเพิ่งจะมาท้องนี่นอกใจพี่ใช่ไหม
นี่พี่จะบ้าเหรอ วันวันจูก็อยู่แต่บ้านจะให้จูไปท้องกับใคร
ก็พาชูเข้าบ้านไงอย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะคนอย่างจูเคยเจ้าชู้ตัวแม่มาก่อนยังไงก็เลิกกินขี้ไม่ได้หรอก
นี่พี่จะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
จะรับผิดชอบทำไมในเมื่อไม่ใช่ลูกของกู
ได้ จูมองคนผิดไปจริงๆจูน่าจะเชื่อเพื่อนตั้งแต่ตอนแรก จูจะได้ไม่ว่าเจออะไรแบบนี้
กูต่างหากที่มองคนผิดไปลูกใครมึงก็ไปหาพ่อเองแล้วกันส่วนกูขอใบเรื่องของเราสองคนจบกันแค่นี้
พี่กลับมาเดี๋ยวนี้นะไอ้แล้วไอ้ใจไอ้แล้ว
โอ๊ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาฟิตเนสเหรอครับ
ใช่ค่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวครับ เมื่อกี้ผมชนคุณแรงไปหน่อย เดี๋ยวผมพาคุณไปหาหมอนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่ได้เป็นไรขอตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณชื่ออะไรครับ ผมขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ คือผมรู้สึกผิดจริงๆถ้าเป็นไปได้มีโอกาสผมจะพาคุณไปเลี้ยงข้าวเพื่อเป็นการขอโทษนะครับ
จะดีหรอคะ
ดีสิครับ ให้ผมเถอะนะครับ
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
คุณมิ้นนะครับ
ค่ะ
ผมเต๋อนะ ยินดีที่รู้จัก
ยินดีค่ะ
อ่ะของขวัญนี่พี่ให้
ขอบคุณค่ะพี่เป่ามีของขวัญให้น้องตลอดเลยนะ
จ้ะไปฟิตเนสกัน
สุดยอด สุดยอดจริงๆเลย
พี่เต๋อพี่มาตอนไหนเนี่ย
ก็มาก่อนที่คุณจะโดนหลอกด้วยของเล็กๆน้อยๆชิ้นนี้ไง
พี่พูดถึงเรื่องอะไรคะ
แล้วไอ้หน้าตีนี่เป็นใครวะ นี่คุยทีเดียวหลายคนเหรอ
อ๋อหนูก็นึกว่าเรื่องอะไรเขาเป็นพี่ชายหนูเองค่ะ
พี่ชายงั้นเหรอ ทำไมผมไม่เคยรู้ ว่าคุณมีพี่ชายหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้ พี่น้องท้องชนกันไม่ว่า
พี่เต๋อ พี่พูดเลยระวังคำพูดคำจาด้วยนะ และให้เกียรติพี่ชายหนูด้วย เราเพิ่งคุยกันได้ไม่นาน พี่ยังมีอีกเยอะที่พี่ยังไม่รู้อ่ะ
หลักฐานคาตาแบบเนี้ย ยังจะโกหกอีกเหรอ เอาเลยต่อแหลเข้าไปต่อแหลให้สุด
นี่ คุณเป็นใครเนี่ย ทำไมถึงได้มาพูดน้องสาวผมเสียหายๆแบบนี้
ก็เป็นแฟนมินไง
มิ้น แกมีแฟนตอนไหนทำไมพี่ถึงไม่รู้
ไม่ใช่แฟนค่ะพี่เป่าแค่คนคุยเฉยๆค่ะ พี่เต๋อพี่จะมากเกินไปแล้วนะ หนูไปตกลงกับพี่ตอนไหนว่าหนูเป็นแฟนพี่อะ
ก็คุยกันนานแล้ว เรียกแฟนได้แล้วดิ
นานบ้าอะไรเราเพิ่งคุยกันได้2 อาทิตย์นะ อีกอย่างเขาเป็นพี่ชายของหนูเขาเพิ่งกลับมาจากจีน ทุกครั้งที่เขากลับมาเขาต้องมีของขวัญให้หนู ไม่ได้มาหลอกอะไรทั้งนั้น
ตลกมึงสองตัวจริงๆว่ะอย่าตอแหลให้มันมากกว่านี้ไปเลย มึงนี่มันล่านจริงๆว่ะเฮ้ย
หนูไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเป็นผู้ชายแบบนี้ ต่อไปไม่ต้องมาให้หนูเจอหน้าอีก
นี่คุณอย่าทำอะไร จะทำร้ายผู้หญิงงั้นเหรอ
แล้วมึงเสือกเลยด้วยวะฮะ แฟนเขาจะเคลียร์กันมึงไม่ต้องมายุ่ง
จะไม่ให้ยุ่งได้ยังไง นี่มันน้องสาวผม มิ้น แกไปคุยกับผู้ชายแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
พี่เปา
คำก็ล่านสองคำก็แรด พี่ไม่รู้ว่ามันกินข้าวหรือกินหญ้า ผู้ชายแบบเนี้ยไม่สมควรเอาไปทำพันหรอก เฮ้ย เฮ้ยอะไร พูดดีด้วยไม่ชอบ ชอบให้พูดคำหยาบ <laughs> จริงๆคนอย่างมึงเนี่ย ไม่สมควรพูดดีด้วยหรอก
มึงสองตัวนี้แถจนหนังหน้าถลอกแล้วมั้ง ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังใช่ไหม ถึงได้ยืมมือไอ้หน้าตีเนี่ยมาตบพี่
เปา
ดังพอไหม
นี่มึงจะออกกูใช่ไหมฮะ
นี่แค่ตักเตือน ถ้าต่อไปมึงอย่ามายุ่งกับน้องกูอีกแล้วก็มึงเจอหนักกว่านี้แน่ ไปมิ้น
เฮ้ย เฮ้ย แน่จริงก็กลับมาดิวะโถ่เอ้ยอย่าหนีดิวะ จอก แม่งเลย จู จูอยู่บ้านไหมเปิดประตูให้พี่หน่อยจู
นี่พี่จะมาทำไม
พี่ก็มาดูแลรับผิดชอบลูกไง
พี่กลับไปเลยนะสู่หาพ่อใหม่ให้ลูกจูได้ละ
ฮะอะไรนะ นี่จูรอเล่นใช่ไหมเนี่ย
จูพูดจริง คนอย่างพี่เก็บไว้ก็มีแต่ภาระ ไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความเป็นผู้นำไม่มีอะไรดีเลย แล้วจูจะบอกอะไรพี่นะต่อจากนี้พี่อย่ามาเหยียบที่นี่อีก เพราะลูกในท้องของจูไม่ใช่ลูกของพี่อีกต่อไป พี่รีบไสหัวไปจากที่นี่เลยนะก่อนที่จูจะโทรแจ้งความ
ไม่จูจูจูเดี๋ยว กลับมาคุยกันก่อนจู โอ้โถย จู